ถ้ากูเนี่ยจะจีบสาวเหนือเนี่ยมึงจะมีประโยคอะไรอย่างแนะนำทำให้กูได้รู้จักได้ ตั๋วหยังมาน่าฮัก สวัสดีครับ นี่ผมเต้นะครับ ช่อง HONGTAE Style นะครับ วันนี้นะครับ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับประโยคตี้สำหรับไว้จีบสาวเหนือเนาะ พอดีว่าตะคืนเนี่ยผมได้มีโอกาสนะครับ ไปเจอเพื่อนๆกรุงเทพฯนะครับ คนกรุงเทพฯไปกินข้าวเนาะ แล้วมันก็ได้ถามผมว่า เฮ้ย ถ้ากูเนี่ยจะจีบสาวเหนือเนี่ย มึงจะมีประโยคอะไรอย่างแนะนำ ทำให้กูได้รู้จัก ได้จีบสาวเหนือติดพ่องอะไรเงี้ย อะไรอย่างประมาณนี้เนาะ ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ย มึง กูหื้อมึงแค่สามประโยค ประโยคแรก ตั๋วจื้ออะหยัง ตั๋วจื้ออะหยัง แปลว่าเธอชื่ออะไร เธอชื่ออะไร ประโยคที่สอง ตั๋วหยังมาน่าฮัก ตั๋วหยังมาน่าฮัก แปลว่าเธอทำไมน่ารัก น่ารักมาก อะไรประมาณเนี้ย แล้วประโยคที่สามนะครับ อ้ายขอจีบน้องได้ก่อ อ้ายขอจีบน้องได้ก่อ แปลว่า ผมเนี่ย เราอะขอจีบเธอได้ไหม เราขอจีบเธอได้ไหม ถ้าเขาตอบว่าได้เนี่ย มึงก็ได้เป็นแฟนละ เอาสามประโยคนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ ก็เลยบอก เอ้ย มึงเอาสามประโยคนี้ไปก่อน มึงเอาไปอู้ก่อนเลย ตั๋วหยังมาน่าฮัก ตั๋วจื้ออะหยัง อ้ายขอจีบน้องได้ก่อ ถ้าได้ก็คือได้เลย ผมก็เลยแนะนำมันไปแค่สามประโยคก่อน เพราะว่าเขามีเวลาน้อย ก็เลยแนะนำมึง มึงเอาไปสามประโยคก่อนเนี่ยครับ นั่นแหละครับ ก็อย่างใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กดสีแดงๆเนาะ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยผมจะทำคอนเทนต์ที่มันเป็นชื่อว่าคำเมือง challenge เนาะ ก็จะไปตามมหาลัย ตามสถานที่ต่างๆ ตามหาคนที่ฟังแล้วก็อู้กำเมืองได้ อย่างใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่จ้า